คะมีคนขอเข้ามาค่ะ อยากจะให้เน่มาแชร์เมนูมอคค่ามิ้นท์ค่ะ หวานเบาๆ ไม่ได้หวานมากนะคะ เย็นเย็นในปากแล้วก็ขึ้นจมูกค่ะ สวัสดีค่ะเน่ Oriental Coffee นะคะ ค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะเน่ก็จะมาแชร์เมนูกาแฟอร่อยๆนะคะ มีคนขอเข้ามาค่ะ อยากจะให้เน่มาแชร์เมนูมอคค่ามิ้นท์ค่ะ ก็มอคค่ามิ้นท์นะคะ มีทั้งกาแฟมีทั้งโกโก้ มีทั้งมิ้นท์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำยังไงให้เราได้เป็นสูตรกาแฟมอคค่ามิ้นท์ที่อร่อยๆ เดี๋ยวนี้มาแชร์ให้แล้วค่ะ แต่ว่าก่อนที่จะชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะ กดไลค์กดแชร์ไว้ให้เน่ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม Subscribe ด้วยค่ะ Oriental Coffee Channel จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆค่ะสำหรับมอคค่ามิ้นท์วันนี้นะคะ เน่จะมาแชร์เป็นแบบ สาม แก้วนะคะ แก้วแรกเป็นมอคค่ามิ้นท์ร้อน แก้วที่สองมอคค่ามิ้นท์เย็น เอาเป็นแบบแก้ว สิบหก ออนซ์ แล้วก็แก้วที่สามนะคะมอคค่ามิ้นท์เย็นแบบแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าครบเลยนะคะสำหรับร้านที่ใช้แก้วขนาดไหนก็ใช้ได้เลยค่ะ ทีนี้กาแฟที่เน่ใช้วันนี้นะคะ เน่ใช้เป็นกาแฟตัวอาราบิก้าคั่วกลางเข้มนะคะ ตัวนี้ค่ะ เป็นตัว Italian roast นะคะอาราบิก้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะแล้วก็เน่จะมีผงโกโก้นะคะ ก็ใช้เป็นโกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราเหมือนกันค่ะ เป็นดัชโกโก้นะคะ และเน่จะมีไซรัปมินต์ค่ะ วันนี้ใช้เป็นไซรัปมินต์ของซินยอริต้านะคะ เพราะว่าเน่ว่าไซรัปมินต์เขาค่อนข้างที่จะแบบเย็นสดชื่นเข้มข้นนะคะ และเน่ก็จะมีนมสดค่ะ เราจะใช้เป็นนมสดรสจืดของ M Milk นะคะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าวัตถุดิบที่เน่ใช้วันนี้ถ้าใครใช้ของยี่ห้ออะไรก็ลองใช้ของที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ปรับสูตรตามที่ตัวเองชอบได้เลยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเน่จะเริ่มต้นที่มอคค่ามิ้นท์ร้อนก่อนนะคะ เวลาที่เราต้องการที่จะทำมอคค่ามิ้นท์ร้อนนะคะ เน่ก็จะทำกาแฟมาก่อนนะคะ หนึ่งช็อต หนึ่งออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำเสิร์ฟใส่แก้วร้อนเลยนะคะ อันนี้แก้วร้อนนี้เป็นขนาด แปด ออนซ์นะคะ เดี๋ยวเน่ก็จะทำใส่แก้วเลยค่ะ ไล่น้ำนะคะ ทุกครั้งก่อนที่จะใส่ด้ามชงค่ะ เสร็จแล้วเราก็แก้วกาแฟมารองได้เลยนะคะ แต่ต้องมั่นใจนะคะว่าช็อตกาแฟของเราคือโอเคนะคะ เช็คช็อตให้เรียบร้อยค่ะ อ่า เห็นไหม พอน้ำกาแฟไหลมา เราก็รอเลย อ่ะ ตอนนี้นะคะ กาแฟของเราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ พอเราได้กาแฟมานะคะ หนึ่งออนมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เน่ก็จะมาตักผงโกโก้นะคะ สำหรับเมนูร้อนเนี่ย เน่จะใช้ผงโกโก้เนี่ยแค่หนึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะ อันนี้คือเป็นหนึ่งช้อนชาค่ะ ก็อาจจะพูนเล็กน้อยได้นะคะ นี่ประมาณนี้นะคะ ใส่ลงไปเลย ก็แล้วแต่เราชอบแบบว่าเข้มข้นมากน้อยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะคนให้โกโก้กับกาแฟเขาเข้ากันค่ะ เพราะว่าน้ำกาแฟเรายังร้อนอยู่เนาะ เราก็ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะไปทำนมร้อนค่ะ เราก็เทนมนะคะมาเลยค่ะ ครึ่งประมาณครึ่งเหยือก พอเราได้นมร้อนมาเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่เราจะเทนมค่ะ เน่จะกดไซรัปมิ้นท์นะคะ ไซรัปมินต์ของซินอริต้าค่ะ เราจะกดลงไปที่หนึ่งปั๊ม อ่า นี่จะกดไซรัปมินต์ใส่ลงมาในกาแฟเลยนะคะ หนึ่งปั๊มค่ะ นี่ พอเรียบร้อยแล้ว เอานมที่เราทำฟองนมร้อนมาเรียบร้อยค่ะ ก็เทลงไปได้เลยนะคะ อ่า เดี๋ยวนี้ก็เทลงไปเลยค่ะ นี่นะคะก็เอาเป็นแบบว่าไม่ได้จะทำลายให้ดูนะคะ เสร็จแล้วเราก็โรยผงโกโก้ได้เลยค่ะ นี่เรียบร้อยแล้ว จริงๆเวลาที่เราโรยผงโกโก้นะคะ เราสามารถที่จะมาแบบเล่นลายกับผงโกโก้ได้เห็นไหมคะ นี่ อันนี้เน่มาใช้ให้เป็นอีกไอเดียนึงเนาะ นี่ค่ะ นี่เรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคค่ะ ณ ตอนนี้มอคค่ามิ้นท์ของเราเมนูร้อนก็เรียบร้อยค่ะเดี๋ยวเน่จะมาทำเป็นเมนูเย็นบ้างนะคะ พอเป็นเมนูเย็นค่ะ ทำเก้าสิบหกออนก่อน เราจะใช้กาแฟสองช็อตนะคะ แล้วเราจะดึงน้ำกาแฟมาที่สองออนค่ะ เดี๋ยวเน่ทำน้ำกาแฟให้ก่อน น้ำกาแฟสองออนค่ะ นี่ก็ได้มาเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราก็จะมาจัดการใส่ผงโกโก้ค่ะ ลงไปในกาแฟของเรานะคะ เนี่ยก็จะใส่ผงโกโก้ของ Oriental เราเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปที่ประมาณหนึ่งช้อนพูนๆประมาณนี้นะคะ ประมาณสิบกรัมค่ะ ถ้าหากว่าใครชั่งก็ประมาณสิบกรัมนะคะ ใส่ผสมลงไปในกาแฟเลยค่ะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ เพราะว่ากาแฟเนี่ยก็คือ เขาร้อนอยู่ เพราะฉะนั้นละลายผงโกโก้ได้สบายๆค่ะ นี่เห็นไหม โอเคค่ะ ตอนนี้กาแฟกับโกโก้ละลายเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูให้เป็นมอคค่ามิ้นท์กันค่ะ สำหรับเมนู เก้าสิบหก ออนค่ะ เราจะใส่ไซรัปมิ้นท์นะคะ ลงมาที่ สอง ปั๊มหรือว่า สิบห้า มิลลิลิตร นะคะ อันนี้ปั๊มของซินเนต้าเขาก็คือ เจ็ดจุดห้า มิลลิลิตร อยู่แล้วค่ะ นี่ก็กดเลยนะคะ หนึ่ง สอง ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราชอบหวานน้อยใส่แค่นี้พอ แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะเสิร์ฟแบบให้มีความแบบหวานมันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ สำหรับแบบลูกค้าทั่วๆไปอะค่ะ เราอาจจะมีการใส่นมผสมเพิ่มได้นะคะ นมผสมก็คือนมข้นหวานสองกระป๋องบวกด้วยนมข้นจืดหนึ่งกระป๋องนะคะ ก็ใส่เพิ่มเข้าไปได้เหมือนกันค่ะ เนี่ยก็จะใส่นมผสมเนี่ยลงมาที่ครึ่งออนนะคะ ก็แล้วแต่เลยนะคะ เราชอบหวานมากหวานน้อย เราก็ปรับสูตรที่เราชอบได้เลยค่ะ เนี่ยก็เทลงมาผสมเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่ได้อยากได้หวานมากอย่างที่บอกนะคะ ไซรัปตัวเดียวเขาหวานของเขาอยู่แล้ว เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยจะใส่นมสดนะคะ รสจืด เอ็ม มิล เนี่ยค่ะ ใส่ลงมาที่ สี่ ออนค่ะ นี่นะคะสี่ออนซ์เทลงไปเลย ปึ้ง เราก็จะได้มาเป็นนมมิ้นท์เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็คนให้เข้ากันนะคะ เรียบร้อยแล้วใส่น้ำแข็งค่ะ ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยก็ตามด้วยกาแฟโกโก้เนี่ยนะคะ ที่เราคนเข้ากันเรียบร้อยเนี่ยค่ะ ใส่ตามลงไปเลยนะคะ อ่าตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูมอคค่ามิ้นท์แก้ว สิบหก ออนซ์ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทำแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์กันบ้างนะคะ สูตรแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ ก็คือเราจะใช้เป็นกาแฟเนี่ยสองช็อต แล้วก็ดึงน้ำกาแฟ สาม ออนซ์นะคะ ก็คือถ้าร้านไหนที่แบบว่าเสิร์ฟแก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์แบบใช้ สามช็อต ก็ใช้ สามช็อตเหมือนเดิมนะ ของตัวเองเลยนะคะ สามช็อต สาม ออนซ์ แต่ถ้าใช้ สองช็อต ก็ สองช็อต สาม ออนซ์แบบนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้ก็คือจะใช้เป็น สองช็อตละกัน แล้วก็ดึงน้ำกาแฟมา สาม ออนซ์ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้น้ำกาแฟมาเรียบร้อยนะคะที่ สาม ออนซ์ค่ะอ่ะ เดี๋ยวเรามาทำมอคค่ามิ้นท์กันนะคะ ก็เน่จะใส่ตัวโกโก้ผงอะค่ะ โกโก้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเราเนี่ยค่ะ ใส่ลงไปที่ หนึ่ง ช้อนพูนๆนะคะ อ่า พูนๆเยอะหน่อยค่ะ ประมาณสัก สิบสอง กรัมแถวๆนี้นะคะ นี่ใส่ลงไปเลย เสร็จแล้วเราก็คนนะคะ ให้ละลายเข้ากัน พอละลายเข้ากันเรียบร้อยค่ะ เราก็มาทำในส่วนของนมมิ้นท์กันนะคะใส่ในเมนูมอคค่าเนี่ยก็จะใส่ไซรัปมินต์ค่ะ ที่ ยี่สิบมิลลิลิตร นะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร ก็คือประมาณเกือบเกือบสามปั๊ม หรือเราจะใส่ สาม ปั๊มเลยก็ได้นะ ก็เกินนิดหน่อย แต่ว่าถ้าเราใช้ตวงเอาก็ ยี่สิบมิลลิลิตร แต่ว่าถ้าใช้กดก็ สาม ปั๊มไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้ก็กดเลยนะคะ อ่า ประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร นี่นะคะ เกือบเกือบเต็ม สาม ปั๊ม ถ้าหากว่าเราเอาหวานน้อยแค่นี้พอ แต่ถ้าเราอยากได้แบบหวานมันนะคะ เพิ่มตัวนมผสมนะคะ ลงไปอีกประมาณ ยี่สิบมิลลิลิตร ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็เพิ่มลงไปเลยนะคะ ยี่สิบมิลลิลิตร นี่นะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นสูตรเรียกว่าอร่อยหวานมันเลยค่ะ แต่ถ้าเอาหวานน้อยๆ หวานธรรมดาน้อยๆนะคะ ก็ไม่ต้องใส่นมผสมค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่นมสดรสจืดกันค่ะสำหรับนมสดรสจืดเนี่ยจะใส่มาที่ สี่ ออนซ์เหมือนกันนะคะ อ่า สี่ ออนซ์ ใส่ลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ สี่ ออนซ์ แล้วก็เทลงไปเลย แล้วเราก็คนให้เข้ากัน นมเราก็จะกลายมาเป็นนมมิ้นท์สีสวยๆ น่าทานน่าทานแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักน้ำแข็งใส่ได้เลยค่ะ น้ำแข็งเต็มแก้วแล้วเราก็เอาตัวกาแฟกับโกโก้ที่เราผสมกันเอาไว้แล้วเนี่ยนะคะ เทตามลงไปได้เลยค่ะ นี่ เรียบร้อยนะคะสำหรับเมนูมอคค่ามิ้นท์แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะนะตอนนี้ก็ สาม สูตรนะคะ เรียบร้อยละ ทีนี้เดี๋ยวเรามาถึงเวลาชิมแล้วค่ะว่ามอคค่าร้อนแล้วก็มอคค่าเย็นของเราที่เราทำเนี่ยได้รสชาติเป็นยังไงบ้าง หอมมิ้นท์สดชื่นหรือเปล่าโกโก้กาแฟหายไหมหรือเข้มข้นยังไงมาชิมกัน เดี๋ยวเน่ชิมร้อนก่อนนะคะ แทบจะหายร้อนอยู่แล้วค่ะ ชิมเลยเนาะ อืมหวานเบาๆ ไม่ได้หวานมากนะคะ แต่ว่ามีความโกโก้ มีความกาแฟ แล้วก็มีความเย็นเหมือนเราเพิ่งแปรงฟันเส้นใหม่ๆ <laughs> คือเย็นเย็นในปากแล้วก็ขึ้นจมูกค่ะ คือนี้ต้องบอกว่าเป็นมอคค่าที่หวานเบาๆนะคะ ดื่มง่าย อืมมันเย็นคือมิ้นมิ้นเขาแบบว่ามิ้นมิ้นเขามิ้นมากอ่ะ อืม แต่เนี่ยว่าอันนี้ดื่มง่ายดีนะ ไม่ถึงกับแบบหวานมากนะคะ ก็ถ้าใครชอบหวานๆก็เติมนมผสมลงไปได้นะคะ ในเมนูร้อน เดี๋ยวเรามาชิมแก้ว สิบหก ออนซ์กันบ้างค่ะ นี่แก้ว สิบหก ออนซ์นะคะ ชิมนมมิ้นท์ก่อน คือนมมิ้นท์อ่ะเขาอร่อยอ่ะ อืม เย็นเหมือนเรากินลูกอมมิ้นท์เลย ไมมิ้นท์ เหมือนกันเลยอ่ะ เออ อารมณ์เดียวกันเลยอ่ะ คนให้เข้ากันเนาะ มอคค่ามิ้นท์ อืม อร่อยอ่ะ คืออันนี้ถ้าสำหรับเน่ก็หวานไปนิดนึงนะคะ แต่ว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นสูตรที่ขายแบบขายได้เลย คือความหวานมันได้เลยอย่างนี้นะคะ ก็ธรรมดาเน่ทานไม่หวานไง อันนี้ก็เลยแบบรู้สึกว่าหวานไปนิดนึง ก็จริงๆถ้าสำหรับเน่อาจจะไม่ต้องเติมตัวนมผสมก็อร่อยละ แต่ว่าทีนี้เนี่ยคืออันนี้เรามาแชร์สูตรแบบทำขายเนาะ ก็ต้องมีความหวานมันแหละ อืม อืม แต่อร่อยนะ ความกาแฟโกโก้นะคะ มาหมดเลย แล้วก็ แล้วก็มิ้นท์ เออ เย็น เย็นแบบลมหายใจสดชื่น อืม นมมิ้นท์อร่อย กลายเป็นมอคค่าที่แบบดีงามมาก โอเค ผ่านค่ะสูตรนี้นะคะ Follow ทำกันได้เลยค่ะ ตามนี้เลย แล้วก็ขอให้ขายดีๆนะคะ ลองสร้างเป็นเมนูใหม่ได้เลยค่ะ ถ้ายังไงนะคะ ไปลองทำดู ถ้าทำแล้วชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ หรืออยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรเมนูแบบไหนก็บอกมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้เพิ่มอีกค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ค่ะ เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee นะคะ กดติดตาม Subscribe กันด้วยค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะสำหรับวันนี้กับเมนูมอคค่ามิ้นท์มาแชร์ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณมากที่ติดตามกันค่ะ ขอบคุณค่ะ